ตื่นแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วรีบไปแต่งตัวนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเวรที่อนามัยค่ะ ว้ายสอนทำผมรอบที่ 155หยอกหยอกจับผมข้างหน้ามาหนึ่งช่อแบบนี้ เอานิ้วจิ้มลงไปตรงกลาง เอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง แล้วข้างอันนี้คือข้างหน้าจะไปข้างหลังเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็จับอันนี้ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ไปพันกัน แล้วก็จับอันนี้ ขึ้นไปใหม่ แล้วก็จับ ไปรวมกับอันข้างหลังอะ่ะ แล้วก็มาพันกันแบบเนี้ย เป็นสองเส้นพันกัน แล้วก็ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ม้วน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 คาบไว้ อันนี้ เอาไว้ข้างหลัง ดึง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  ทาครีมกันแดดกัน ปิดเช็คปิดเช็คชุดออกชุมชน กางเกงออกชุมชน กระเป๋าแอนนิโล แต่งตัวเสร็จยังไม่ถึงเวลาขอนอนต่อละกัน ได้เวลาไปทำงานทำการแล้วนะคะ อนามัยเข้างาน 8:30 ตอนนี้ 8:25 ค่ะ ไป
เช้านี้บรรยากาศดีมาก ดีมาก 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 ดีมากค่ะ ก็เลยเดินเล่นก่อนนะคะ ก่อนที่ จะ เข้าไปอยู่เวร วันนี้เป็นเวรที่อนามัย ขอให้คนไทยทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่มาอนามัยนะคะ
ไม่มีหัวใจ
เต้นบาสโลปกันต่อ
ก้าวเตะก้าวชิดก้าวเตะถอยถอยถอยเตะก้าวเตะก้าวชิด
ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพขับขี่ปลอดภัยกันด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเป็นหมออนามัยมาเก็บเซตทำแผลนะคะ วันนี้คนไข้หลายคนมากๆเลยค่ะ มาทำแผลนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ มากินข้าวร้านป้าพั่วเหมือนเดิม เราจะมาซ้อมเต้นบาสโลปกันนะคะ 9 9 9เอ้ย9ชิด9เตะ9ชิด9เตะถอยถอยถอยเตะ9เตะ9
เย็นนี้นะคะเรามาทำกับข้าวกันนะคะ
ขโมยน้ำพี่ได้ปะ
เย้ อุ๊ย มีคนจะขโมยน้ำพี่ มื้อนี้นะคะเรามีเชฟนะคะทุกคน มีหลายหม้อนะคะเนี่ย โอ้เชฟ
เวยหม้อเวอร์อะ
กระทะเหล็กค่ะแล้วนี้ก็มีการจัดเตรียมอาหารไว้ก่อนนะคะ
เวอร์เกิน กวางตุ้งไปไหนอะ
แบบ ไหน bok choy
บอกเชยไปไหนอะ
bok choy
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
บอกเชยอยู่นู่น
อยู่ไหน หา bok choy นี่ค่ะ เจอแล้ว bok choy นี่ค่ะเชฟ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ เชฟนะคะได้ผ่านการทำอาหารมาแล้วนะคะ ตั้งหลายมื้อหลาย day แล้ว ดูท่านะคะ น่าจะเป็นค่ะ แล้วก็มีผู้ให้กำลังใจหลายคนนะคะเนี่ย เน้นมีส่วนร่วม โดยการให้กำลังใจ อันนี้เชฟทำอะไรคะ
ให้บิวพอปะ
อ๋อมีการทดลองด้วย
ทอดไข่ค่ะ
โอ้โห
ทดลองก่อนนะคะไม่ร้อนหรือยังนะคะ
เป็นมากเลยค่ะ เป็น
ดูไม่ค่อยร้อนนะ
จบม.6 มา สอบติดเรียนพยาบาล
ผิดหวังเวอร์ทำไมวันนี้มาช้า
เป็นปณิธาน ของแม่ส่งให้ลูกเรียน อะไรต่อวะ
จะได้มีงานทำ
จะได้มีงานทำ
มีไงใช้รู้แล้วแม่
มีเงินใช้ดูแลแม่ โอ้ย หมดหนึ่งวันนะคะ